นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยร่วมพิธีตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมาวัดสระเกศ เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2567 ภายในวัดสระเกศอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีพิธีตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมา โดยในพิธีนางถนอมศรีรัตนรักษ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นายธนาคมรื่นพาณิชย์ ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นายอำนาจโชติช่วง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เขตอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนได้เข้าร่วมในพิธี สำหรับการฝังลูกนิมิตนั้นจะต้องได้รับอนุญาตจากทางราชการก่อน คือต้องเป็นที่ซึ่งพระเจ้าแผ่นดิน พระราชทานเขต ให้แก่พระภิกษุ หรือให้เป็นสิทธิของคณะสงฆ์ เขตของสงฆ์เรียกว่าวิสุงคามสีมา หลังจากได้รับอนุญาตจากทางราชการแล้ว ก่อนจะฝังลูกนิมิตจะต้องมีการสวดถอนพื้นที่ก่อน เพื่อให้พื้นที่นั้นบริสุทธิ์ การได้ร่วมทำบุญในพิธีฝังลูกนิมิตจะมีความเชื่อสืบต่อกันมาว่าจะได้กุศลมาก เนื่องจากวัดวัดหนึ่งมีโบสถ์ได้แค่แห่งเดียวเท่านั้น ฉะนั้นการทำบุญฝังลูกนิมิตจึงเท่ากับเป็นการสร้างโบสถ์และอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระภิกษุสงฆ์ทำสังฆกรรม เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ซึ่งผู้จะทำบุญจะได้บุญกับการทำพระนิพพานให้แจ้งของคณะพระภิกษุสงฆ์ไปด้วย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน